ก็เจอกู
นั่งดู
นั่งพิงนั่งทำใจไว้ ให้หายเว้ยคราวนี้นะหรือว่า ไอ้นี่เตรียมเลยทันทีรู้งาน เอาสาธุนะให้ครูบาอาจารย์เอา
72คอยนี่71ค่ะ
โอ้ย
72 73มาคอยเลย
เตรียมพุ่งเลยนะอ้วกเลยนะทีนี้นะเฮ้ยแล้วก็อ้วกพุ่งเลยเหรอ
คอยด้วยกัน นครปฐมอ่ะ
ไม่อ้วกอะ
อ้วกใช่ไหม
ค่ะ
คนไหนวะนั่งสมาธิ
ที่ถ่าย
มึงหลอกกูนะ
ที่ถ่ายไปที่รถอะ
ฮะ
ที่พี่คนที่อยู่วิมลลาภไปถ่ายที่รถด้วย
อ๋ออีทอ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วมันกรีดเหรอ
ใช่ใช่
อย่าไปแตะมันมันโดนเขากดอยู่ปล่อยมันให้มันอยู่ห้ามแตะนะมึงแตะเดี๋ยวแบกกลับมึง เหตุที่ไม่มีผัวเป็นผู้ชายไง มึงถึงเป็นผัวมันได้ไง
ห่วงล่าง
รู้เปล่า
ห่วงล่าง
จริงป่ะ เอาไม่เลยมีผัวเป็นมึงนั่นแหละหรือไม่ใช่วะกูดูผิดเหรอวะ ใช่แฟนกันป่ะก็แค่นั้นแหละ นะ เราเคยเจอกันแล้วใช่ไหม แล้วทำไม มันเป็นอะไร คงไม่ต้องเรียกแล้วนะมึง เป็นอะไรมองตา มันเป็นอะไรฮะ ถึงไม่ยอมไปสักที รักผัวมันหรือไง ฮะ รักมันหรือไงบทใหม่ดิ เอายังไง จาวิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติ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 เลติเลอนะยันโตอนะยันโตกายะสันติกายะสันติ จะไปไหมคราวนี้ อะไรไปไม่ไป ไปไหม ไปแน่นะมึงนะ
โอ้โห
มึงอย่าโกหกนะ
อืม
มึงอย่าโกหกมึงโกหก
รับเจริญพรท่าน
มึงโกหก มึงโกหก
ยินดีรับ
มึงโกหกกูทำไม
ต้องยอมแล้วก็ยินดีรับ
มึงโกหกกูทำไม
เจริญพรท่าน
ฮะ ขะอาวุธทัง
แล้วก็จะหายค่ะ
ขะอาวุธทังโกหกกูทำไมขะอาวุธทัง
รับยินดีรับ ยอมแล้วต้องยอมแล้ว
ขะอาวุธทัง
เจริญพรท่าน
จาวิจากาเยกาเยเจโตเจโตยุติยุติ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 เลติเลอะนะยันโตกายะโกหกกูทำไมฮะ ทำไมถึงไม่ไปบอกเหตุผลนี่
เป็นไงรู้สึกไง
มันติดอะไรอยู่ ฮะ ทำไมไม่ไป อาวุธ
รู้สึกตัวไหมตอนนี้
มันหนัก อย่า
ใช่ ยังอยู่ไงยังไม่ยอมไปเธอต้องรับบอกยินดีรับถึงเวลาแล้วก็มา
ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวจัดการให้เอง
เธอต้อง มือชา
เขาไม่อยากกลับ
มือชา
เขาจะไม่กลับเขาจะอยู่นี่ อะไร
แล้วนั่งเฉยๆนั่งภาวนา
นั่งแล้วแหละ
ไม่ต้องฝืนไม่ต้องฝืน
กาเยกาเยเจโตเจโตยุติปล่อยร่างตามสบาย
ไม่ต้องฝืน
อะไร มึงจะไปไหม อาวุธัง อาวุธัง อาวุธังเวสะภุตะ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 นิจานิจากาเยกาเยเจโตเจโตไม่ยอมเข้าพื้นที่ต่างหากคราวที่แล้วก็แบบนี้นี่แข็งแข็งนี้บอกว่า
นาน
มึงอะไรอีห่ารู้เหลี่ยมไม่ยอมนอน คราวที่แล้วก็เหลี่ยมนี้โอ้โหมึงจะเป็นมวยนี่ก็เชิงดีนะมึงเนี่ยโอ้โหดูดิไม่ไปเลยล่างลากงอกแล้วเหรอมึงนะ ไป นี่โอ้ยเฮ้ยมึงจับเก้าอี้กูดีๆมึงจับที่ดีๆเลยเอานี่หยิบเก้าอี้มามึงก็เหลี่ยมไม่รู้เหลี่ยมกูเลย ตรงนี้ เอาทีนี้ละมึงถนัดแล้ว ไป อาวุธทังไป ทำไมถึงไม่ไป อาวุธทังไปซะ อาวุธทัง
ไม่เป็นไร
อาวุธทัง อาวุธทัง อาวุธทังสักขะอาวุธทังไปสักขะอาวุธทังสักขะอาวุธทังไปยัง กูไม่เชื่อสักขะอาวุธทัง ไปยังกูให้มึงคิด5 วิ หมดเวลา สักขะอาวุธทังไปยัง มึงก็ไปตลอดอ่ะมึงก็อยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนก็บอกว่าไป
จะโดนเผาไหม แล้วมึงจะดึงขนหน้าแข้งกูทำไมเดี๋ยวล่วงมึง ยังไง โอ้ยทรมาน มันนั้นไม่ได้บอกว่าอยู่บ้านไหน ไม่ได้บอกว่าอยู่บ้านไหน
ไม่ได้บอก
กูวันนี้กูจะถามชื่อแซ่มึงกูไม่ยกออก มึงเป็นหญิงเป็นชาย
ตอนนั้นบอกเป็นชาย
เป็นชายใช่ไหม อะไร กูมึงจับดิกูไม่ได้เหยียบเลยนะกูแตะไว้นะมึงจับขากูเห็นไหม เห็นไหมกูแตะไว้เฉยนะ ผมแตะไว้นะครับเดี๋ยวหาว่าผมเหยียบนะ ไปยัง ไปหาอะไร มึงมาเป็นผู้ชายอ่ะลงมาอยู่เขาทำไมล่ะฮะมึง กูให้โอกาสมึงแล้วเนี่ย จะลงโทษมึงนะ
ด้วย เธอใช้คำว่า
แหมกูว่าขนหน้าแข้งกูร่วงแน่แล้วเอามึงเต็มที่เลยเอามึงรูดเลย มึงรูดเลยใครจะเอาขนหน้าแข้งกูบูชาได้นะ เอา รูดเลยนะ
ใจยาวเพราะ
เอามึง
อาจารย์มาแล้วค่ะ
ไป
ที่วันนัดไว้ที่ เขาวก่อน
เอา
ที่ว่าให้มาอีกครั้ง
ยังไง ขะอาวุธทังแหม สักขะอาวุธทัง สักขะอาวุธทังทางนี้กูต้องสั่งสอนมึงนะรู้ไหมเพราะมึงผิดสัจจะกู มึงจะกล้าอีกไหม มึงจะไปไหนบอกมาให้ตรง มึงจะไปไหน มึงจะไปไหน ฮะเดี๋ยวพี่ผมฝากยกกล้องหน่อยได้ถ่ายก็ได้พี่ถ่าย พี่ถ่ายกล้องนั้นก็ได้
โอเค
เอาพี่ถ่าย
ผมล้าง
อะไร ว่าไหมเพราะมันเข้าเสียงเขาไม่ค่อยได้ยินไง
ตอนนี้ต้องเชื่อ
จะไปไหน
แต่ว่าอย่าไปไหน
มึงจะไปไหน
เวลาถ้า
อยากจะไปไหน
ไม่ต้องทำอะไร
ไปเกิดแน่นะโอ้โหไอ้เหี้ยอย่างนี้ไม่ไปเกิดเลยมึงหลอกกูมึงเชื่อมันไหม
ไม่เชื่อ
ให้นึกคิด
หัวไม่เชื่อ มึงเอานี่ไปเคาะ
บอกเดี๋ยวจะ
ไปเคาะเลย
บ้าง
ตีเลยมึงมันโกหก เอาให้สะใจเลยมึงตอนมันมีสติมึงมีโอกาส
นี่
เอ้ยตี เอานี่มาเอานี่มาเอาน้ำมาดิ
แน่ใจไว้ว่าไป ฮะ
ตีอีก
นะแน่ใจเหรอว่าไป
โอ้โหเฮียมึงตีเมียมึงอย่างนี้เหรอวะ
ตีเบาๆตีเบาๆกลัวเจ็บกลัวเจ็บ
เอานี่เดี๋ยวกูจะสาธิตให้ดูนะ หัวมา เผาอย่างเงี้ย ตี เออไปเปล่า
ไปจะไปไหมไป นะแล้วทำไมโก
กูไม่จำเป็นต้องไล่เองด้วยนะกูมีเด็กปั้นแล้ว
นะ
เออกูรู้กูนี้กูใช้
ทำไมต้องโกหกด้วยอย่ามาไป
สั่งสอนก่อน มึงอะโกหกกูเดี๋ยวมันมาไกลมันหมดเนื้อหมดตัวหมดทองไปตั้งเยอะแยะแล้ว เออ แล้วทำไมคราวที่แล้วเหตุผลทำไมถึงไม่ไป หลบทำไม หลบทำไม หลบทำไม
โอ้ยใจไม่ออก
กูแตะไว้เห็นมึงตีดิไอ้เหี้ยเห็นกูไอ้มึงตี เออโอ้ยเอ้ย โอ้โห กลัวเมียเจ็บ
อะไรเธอจะรู้ ตัวเอง
ลืมกลัวเมียเจ็บเอามาเดี๋ยวกูตีให้ดูมาเอาหัวมานี่
กลัว
อย่างเงี้ยเอา เออเอาตี เออนั่นแหละแรงๆกูให้มึงลงโทษมันเพราะมันต้องเสียค่าน้ำมันรู้เปล่า ไป ไปนะ แน่นะ มึงอย่าหลอกกูอีกนะ ไปเกิดแน่นะมึงนะคราวนี้นะ เออคราวที่แล้วมันไล่นานกว่านี้ใช่ปะ
นาน
นานเลยคราวนี้มันยอมจริงเว้ย
ตัวนั้นวีดเลย
วีดเลยนะมันปีดปาดปีดปาดไม่ยอมกูไม่ยอมกูคราวนี้เนี่ยขนหน้าแข้งกูร่วงหมดแล้วมึงเอามามึง พนมมือมึงเลิกลูบอยู่แล้วขนหน้าแข้งกูอะ หลับตาทำจิตเป็นสมาธิ นะคิดถึงบุญที่มึงทำไว้นะคราวนี้กูเชื่อมึงแล้วกันนะกูดูทรงแล้วนะง่ายเหลือเกินนะ ทำจิตหลับตาให้เป็นสมาธิคิดถึงบุญกุศลที่มึงเคยทำเมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์อยู่นะไอ้วิญญาณผู้ชายดวงนี้นะ กูอภัยให้แล้วกันนะที่มึงโกหกตอแหลกูนะ แต่มึงจงไปแต่โดยดีนะสัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยนะ บารมีที่กูเคยทำนะในอดีตและปัจจุบันนะกูส่งผลให้มึงนะ หลุดพ้นจากพันธนาการซะนะ ถ้าเกิดเขาถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพระยายมึงรู้เอา ไปแต่โดยดีนะ บริวารข้านะจงมารับนะดวงจิตดวงวิญญาณผู้ชายดวงนี้นะไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะ ตัดเวรตัดกรรมสิ้นเวรสิ้นกรรมและไปจริงๆนะคราวนี้นะ ไปมารับไป มาซะ ไป รับไปซะ ไป
เปิดทางเข้า ว่าบริวารจะเข้ามารับ
ไป เราไม่อาบน้ำมันใช่ไหม ไม่ได้อาบ กระป๋องแล้วตักน้ำมา ไป อย่าให้กูรู้ว่ามึงแอบนะมึงฮะคิวกูเยอะ รู้ป่ะ มึงเขายังไม่อยากกลับรู้เปล่ามึงก็อยู่สภาพนี้ไปก่อน รู้ไหมเขายังอยากจะอยู่กับกู
ครับ
ไปสัตว์ ไปสัตว์ไปสัตว์ ผีมันก็หลอกได้เหมือนคนแหละใช่ป่ะผีแม่งโกหกตอแหลเป็นอย่าไปเชื่อมันมาก รู้ป่ะ คราวนี้คราวหน้ามึงหากูอีกรอบนึงอะมึงกูจับถ่วงน้ำเลยนะลงหม้อเลยนะ รู้ป่ะ กูยังไม่เคยจับผีลงหม้อสักตัวเลยกูจับมึงเป็นตัวแรกเนี่ยถ้ามึงหลอกกูเนี่ยฮะ มึงจะโดนเป็นรายแรกที่โดนลงหม้อเนี่ยฮะ เอา แล้วไป มืดแล้วเรื่องไงวะทำไมมันถึงมาช้าวะ หายใจลึก
เธอไม่ต้องกลัวว่าจะมาส่งรับแขกหรืออะไร แต่เธอมาช่วยให้เธอมีความสุขร่ำรวยเข้าใจ
เป็นไง รู้สึกดีกับตอนแรกไหมที่มาหาวันแรกไหม
ไหมเป็นสายการเป็นตัวมา
วันแรกมันตอแหลไงมา วางตรงนี้แหละ
อย่าไปกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องมารับแขกหรืออะไร
วางนี้นะ เทียนมาจุดไฟแช็กมาด้วยกูเกลียดไอ้นี่ละ
มันไม่เหมือนกันทุกคนเข้าใจไหม
แช็กมา เบากว่าครั้งแรกนะ
อย่าไปฝืนเข้าใจไหม
จะได้หลุดตอแหลกู เป็นผียังโกหกเลย ทำไมยังหายใจแรงเหนื่อยหรือไง หายใจไม่ออกเลยนะเมื่อกี้เอาเท้าแตะไว้เฉยๆนะ
เออ หูอื้อเหรอ เธอต้องยอมรับความจริง
โอ้โหเงียบไปเลยเว้ย ก็บอกแล้วใครจะมาหาก็มาได้บอกมาดูอยากจะดูก็ดู ไม่ปิดบังอยู่แล้วไงไลฟ์สดตลอด ไปอาบน้ำนะรู้ป่ะมึงจะอาบในห้องน้ำหรือกลางแจ้งกูไม่ถือเข้าใจไหมมึงจะอาบลานก็ได้ เอาไปเติมน้ำให้เต็มอีกแล้วอธิษฐานขอให้พระแม่คงคานะจงเป็นนำสิ่งขับล้างสิ่งชั่วร้ายออกไปนะ ไป เอามึงเอาเปิดพัดลมร้อนร้อนร้อนต่อไปนะ เอานี่ง่ายเว้ยไอ้เหี้ยคราวที่แล้วนานชิบหาย
ไม่เชื่อเวลามี
เนอะ
แต่ถ้าไม่ไปอ่ะอาจารย์
ฮะ
ถ้าไปงวดหน้าต้องทวงเลยนะ
ไปถ่วงน้ำแล้วกูขี้เกียจคุยแล้ว
ไม่ไปต้องทวงแล้ว
เป็นไร